น้ำมัน 84 น้ำด่าง 47 นี่จะทำ ShampooBar ไว้ใช้ คนซื้อไปหมดเลย ก้อนสุดท้าย ส่งวันเนี้ย จริงๆเป็นของเรา <laughs> เล็งไว้ อ้าว เพื่อนสั่ง ของเราหมดพอดี วันนี้เราก็เลยปรับสูตร ShampooBar ส่วนตัว เวลาที่เราแบบ จะย้อมผมอะ เราจะใช้สูตรเนี้ย เพราะว่าเวลาใช้แล้วมันขจัดน้ำมันบนหนังศีรษะออกไปได้ดี แล้วมันก็จะทำให้เส้นผมเราอะฝืดๆ พอฝืด มันก็จะรับไอ้ ครีมย้อมผมอะ ได้ดี ครีมย้อมผมที่เป็นสมุนไพรธรรมชาติอะนะ แล้ววันนี้เราก็เลยเอา ShampooBar สูตรเนี้ย ก็เผยแพร่อยู่ใน ที่ไหนสักแห่งจำไม่ได้วันนี้ตื่นเช้างง แล้วเราก็จะมาใส่สมุนไพร ตัวที่เราย้อมอ่ะ เราจะใส่ลงไปด้วย เฮนน่า อินดิโก้ อัมลา โอเค ไม่เป็นไรมันตัดได้ ตุ๋นไปประมาณ เกือบ10 นาที อาจจะไม่ต้องใช้ blender แล้วก็เก็บ ไม่ต้องใช้ เดี๋ยวจะตุ๋นต่ออีกสักพัก ใช้ได้ละ เดี๋ยวเราจะใส่ superfat เป็นน้ำมันมหาจักรสัก10 กรัม ครึ่งหนึ่งเพราะอันนี้มี20เป็นยา แก้ ชนะตุก แก้เซตเดิม แก้แผลบนหนังศีรษะ บางทีเรา สระผม คือเราสระผมด้วยเคมีมาตลอดชีวิตอะ พอสระผ่านไป30 40 ปี50 ปี60 ปีบางคน เพิ่งมาเป็น แบบเจ็บๆบนหนังศีรษะ เพราะว่าเราสระผมแบบอาทิตย์ละ2 ครั้ง3 ครั้งนะเมืองร้อน แล้วเราก็สะสมพวกเคมีพวกซิลิโคนเคลือบผมอะไรพวกนี้ บางคนย้อมผมอีกไง สะสมมาตลอด เวลาเราย้อมผมเคมีแบบ แรงๆแบบแสบๆนั่นแหละ แล้วก็ไอ้อะไรที่บำรุงผมอะไรที่มันเป็นเคมีทั้งหลายอะ ทำแล้วผมนุ่มทันทีอะ เร็วๆอะ ติดสีเร็วๆอะไรพวกนั้น ผ่านมาแล้วไง
อืม
<laughs> เมื่อก่อนแบบว่าเป็นคนผม แบบ สีโค้ก แล้วก็อยากผมสีอ่อนไง ก็ไปย้อม ย้อมไปย้อมมา เรียนหนักด้วยอะไรด้วย ซ่า อยากเปรี้ยว พอแต่งหน้าแล้วมันทันสมัยเปิดสการ์ดดีอะนะ แบบเปรี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็ย้อมผมมาตลอด ย้อมไปย้อมมาก็ พอ อายุใกล้จะ50เฮ้ย เจ็บหนังศีรษะ ต้องมาหาของธรรมชาติทำใช้ ตอนนี้เลยย้อมผมด้วยธรรมชาติผมดำ <laughs> ทำแชมพูบาร์ใช้เอง <laughs> ตลกดีคนเรามันต้องเห็นเหมือนโลงศพอะนะ เจ็บๆเอ๊ะทำไมอะไรเงี้ย ไม่มีอะไร ชีวิตประจำวันเป็นแบบนั้นใช่ไหม แล้วก็ ใช้ยาสระผมทั่วไปตามเชลฟ์ แล้วคุณลองไปอ่านดิ เราก็ รู้จักสารรู้จักเคมีอะไรขึ้นมาพอไปอ่านมันก็ทั้งนั้นเลยนะอย่างเงี้ย หรือบางคน ทำคีโมด้วยบางที ก็ใช้ไม่ได้จริงๆนะ เราก็เสียวๆญาติเราก็มีเป็นกันมะเร็ง เราก็เลยอ่ะ พอหาได้ก็ลองทำดู นี่เดี๋ยว เราอยากจะกวนให้มันเข้าเนื้อ น้ำมันมันเข้าเนื้อเข้าไป อันนี้ใส่น้ำหอม น้ำหอมนี้เป็นกลิ่นชาเขียวเพราะเราชอบรู้สึกมัน สดชื่นดี แล้วสีมันคล้ายๆเลยนะ แต่ไม่ได้ใส่ผงชาเขียวนะ แบชเนี้ย เห็นสีมันคล้าย อารมณ์มันได้ก็เลยเอา หอม ใช้เฮนน่า กับอินดิโก้ แล้วก็ผสมสมุนไพรอื่นๆย้อมผมตอนนี้ จริงตอนนี้ถ้าเราไม่ย้อมนะ ผมขาวหมดเลย ไปไหนไม่ได้ คนเรียกยายแน่เลย
มันต้องพึ่งกลูตา
กูต้าไม่ทันแล้วไง เอาไม่อยู่ คือ <laughs> ถ้าย้อมผมยังเป็นคุณป้า เป็นคุณพี่ ไปไหนเดี๋ยวนี้เด็กไม่ลังเลเลยนะเรียกพี่ แต่งตัวดีหน่อยก็คุณพี่ แต่ถ้าวันไหนผมขาวออกไป ไม่ย้อมปล่อยขาวนะ สงสัย คุณยาย ไม่เรียกคุณด้วยซ้ำ <laughs> คงจะเรียก ยาย แก่แล้วก็เงี้ย เอาละ เดี๋ยวเราจะตักใส่โมละ โมอยู่ทางซ้าย แต่เดินมาทางขวา เหมือนครีมที่ย้อมเลยอะ แต่ถ้าเป็นผงสมุนไพรที่ย้อมผมนะมันจะเด้งเด้งเป็นแบบ มันจะเนื้ออีกแบบหนึ่ง อันนี้มันเป็นสบู่ใช่ไหม อันนั้น เด้งเด้ง ใช้ได้ทั้งปีอ่ะ ถ้าใครสั่งมาก็แบ่งขายได้ เดี๋ยวทำใหม่ คือไม่รู้นะว่าถูกกับ ผมแล้วก็หนังศีรษะไหม ต้องไปปรับ อาจิ้ว ถ้าใครทำสบู่เป็นแล้วก็ปรับสูตรเองได้ให้มันเหมาะกับ ความต้องการ โถหน้าตาน่าสงสารเนาะ บูบี้เลย แต่ดีดี โอเค เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวตัดแล้วจะเอามาลง